คือดูคลิปนั้นแล้วรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยรู้สึกว่าน้องๆก็แบบรู้สึก ได้เป็น หนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า comfortable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่ารู้สึกว่าภูมิใจ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันช่าง cute ซะเหลือเกิน 20 21 เมษาโซเอาแล้ว
อุ้ยมันโซเอาตั้งแต่วันที่เปิดแล้วค่ะมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เจฟบอกว่าเจฟจะไม่รับงานเลยเพื่อที่จะต้องเข้าห้องซ้อม
ครับผม เฮ้ย ครับผม ก็จริง ๆ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าอยากเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าจริงๆมันเป็นครั้งแรกที่เราจัดคอนเสิร์ตแบบ full scale แล้ว 2 วันที่เป็นแบบว่า มีหลาย ๆ อย่างมากที่มันใหม่ขึ้น แล้วก็เล่นอัลบั้มของเราเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมีหลายอย่างที่ผมต้องเตรียมตัว เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บทุก ๆ อย่างไว้เพื่อวันโชว์วันเดียวใช่
เจฟกดดันมาหลายคนอยากดูมากมีแต่ต้องแบบว่าหาบัตรกันแบบแม้มันจะโซเอาแล้ว
จริงๆจริงๆผมไม่กดดันขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆเราทำสิ่งนี้เพราะว่าเราชอบมัน เราอยากให้มันเป็นสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาแล้วเขา enjoy กับมันอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะกดดันตัวเองมาก แต่ว่า สิ่งที่ทำให้ กดดันก็คือน่าจะเป็นฝั่งทีมมากกว่า มันจะมี การทำงานที่แบบเราต้องเร่งเวลาตรงนู้นตรงนั้นอะไรเงี้ยฝั่งทีมอาจจะต้องกดดันนิดนึงอะไรในช่วงของเรื่องไทม์ไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ได้กดดันอะไร
แล้ววันนี้ความพร้อมมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ความพร้อมตอนนี้ประมาณแบบ 70% 70%ใช่
อีก30คือ
อีก 30 คือเดี๋ยวมันจะเพิ่มพูนไปตามเวลา จนไปถึงครับผม
มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมเพราะหลายคนอยากเห็นเราเต้นบ้าง
มี
เออ
ครับผมจะเป็นเราจะเซิร์งหมอลำดีไทยอะไรเงี้ยประมาณนี้
อันนี้คือพูดแล้วหรือว่า
พูดเล่นพูดเล่น <laughs> เออจริงๆมันจะมี part ที่เซอร์ไพรส์แน่นอน คือ guest ก็แน่นอนเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว แล้วก็ guest 2วันไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นก็เซอร์ไพรส์แน่นอนใน 2 วัน
เจฟคิดว่าการเดินทางเราจะมาถึงจุดที่มันประสบความสำเร็จ นี้
ไม่คิดเหมือนกัน แล้วก็ ไม่รู้คือจริงๆ การที่คอนเสิร์ตโซเอาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมก็เกินความคาดหวังไว้มากตั้งแต่วันแรกแล้วแหละวันแรกโซเอาแล้วมันเปิดวันสองแล้วมันโซเอาก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าโหตื้นตันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีคนที่รอมาร้องเพลงกับเราเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริง ๆ แล้วก็ ไม่รู้ทำไงแค่อยากทำให้ดีในคอนเสิร์ตครับ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าจัดใหญ่กว่านี้บัตรมันก็จะโซเอาเหมือนกัน
โอ้ก็ <laughs> ถ้าขอบคุณสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกันครับผม
เอา
ครับผมสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเจอกัน เจอกันที่
ไอ้
สตูผมเนี่ยแหละ เออ
ประตูล็อกเก้
เออ
มันมีความเป็นไปได้ไหมเพราะหลายคนรู้สึกว่าราชมังก็คือความฝัน
โอ้โหมันก็ยิ่งใหญ่มาก ถ้ามีโอกาสในชีวิตหนึ่งของ artist ทุกคนแหละ มันก็ฝันที่อยากจะเล่นในเวทีที่ใหญ่ ๆ เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมว่ามันก็ รอดูว่ามันจะมีวันนั้นไหมแต่ว่าก็ตอนนี้เอาคอนเสิร์ตของเราก่อนเพราะว่าจะทำให้ดี
ไม่งั้นพี่ถามอยากให้ spoil คนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วเราอยากให้เขาเตรียมตัวยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตไปดูเรา
กำบัตรให้แน่นๆเดี๋ยวหายเดี๋ยวแม่เอาไป
เดี๋ยวหาย อ้าว
แต่ว่ามีชื่อไปแล้วไม่ต้องห่วงแต่ว่า จริงๆหนึ่งเลยก็คืออยากเตือนก่อนเพราะว่าคนหลอกขายบัตรเยอะมาก
เออบัตรผีบัตรเถื่อนยังไงบ้าง
ใครหลอกขายบัตรนะขอให้ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตอีกเลยตลอดชีวิตนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ถือบัตรไว้ก็เตรียมตัวร้องเพลงในอัลบั้มเพราะว่ามีทุกเพลง เตรียมตัวสำหรับความโชว์ที่เป็นเต็มรูปแบบจริงๆแล้วก็เตรียมตัวสำหรับ guest ที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะเป็นใครแล้วก็อลังการแค่ไหนในการที่เราร้องกับ guest ด้วยกัน
ทำไมถึงเลือก guest 2 วันไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าผมอยากให้ experience ของแต่ละโชว์มันไม่เหมือนกันแล้วก็อยากให้มันแตกต่างกันในแต่ละวันด้วยแล้วก็เขาจะได้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาต่อจากนั้นในตอนที่นั่งดูโชว์อยู่สำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้ว
มันไม่ยากหรอกว่าหลายคนก็อยากร่วมงานกับเราอยากเล่นกับเราแล้วเรารู้วิธีเลือก guest
จริงๆเป็น อย่างโชว์ที่แล้วยังมีมิลลี่กับโจอี้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นคนที่ผมชอบชื่นชอบผลงานนั่นแหละแล้วก็ตัวผมเองก็มีคนที่ผมชื่นชอบผลงานเยอะแต่ว่าใน part โชว์ผมมองว่าเขาจะมาเสริมอะไรใน part โชว์มากกว่าแน่นอนว่า คน2 วันเนี่ยเสริมภาพที่มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นทั้งคู่ในแบบคนละแบบเลย ใช่
ก็คือกำบัตรไว้แน่นๆ
กำบัตรไว้แน่นๆครับผมอย่าเอาไปทิ้งถังขยะล่ะ
ใครจะไปทิ้งนะ
กำไว้แน่นๆนะ กำว่า อะไรอย่างงี้ครับผม
อีกเรื่องนึงเจ๊เกลเขาให้เราเป็น number one ผู้ชายยกมาทั้งวังก็ไม่สนใจ
<laughs> โอ้ยตายแล้วก็คือ
ได้เห็นคลิปนั้นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่เขาพูดว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหใจบางแล้วน้องทำหน้าอย่างเงี้ย มันแบบ คือดูคลิปนั้นแล้วรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยรู้สึกว่าน้องๆก็แบบรู้สึก ได้เป็นหนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า comfortable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่ารู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่า แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า โหเห็นหน้านั้นแล้วไม่ไหวจริงๆมันช่างคิวซะเหลือเกินครับผม
มันเป็นยังไงกับคำว่าปากน้องที่แบบแล้วก็แบบพี่เจฟก็มา
อ๋อ <laughs> คือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของ ที่เป็น
ที่เราถือเพลงไปให้
ที่มาใช่ใช่ที่บอกว่าแบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตหนึ่งคือแบบไม่ไหวเลยใจบาง
เออ
ครับผม
สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่ <laughs> ครับผม
เพราะอย่างพี่ชมก็บอกว่าเราชนะพีพีตรงที่ว่าเขาดู MV เรา
เฮ้ยไม่พี่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า
เฮ้ยทำไมอะ
พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าพีพีไปต่อท้ายแล้วเพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยังต่อ
ไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถว
ทำไมอะเขาเปิด MV ให้ดูนะแต่แค่น้องเมิน
น้องไม่รู้จักพีพีพี่
อุ้ย ทำไมอะเขาเปิด MV แล้วแม่ชมเดี๋ยวนี้
เอางี้เราเลิกพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีเนี่ยแพ้ไปแล้วไม่ต้องเริ่มอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่ต้องเริ่มพีพีแพ้ไปแล้ว
อ่า
พีพีจบแค่นี้นะ
อ่า
พีพี ไม่มีการแบบไปสานต่อว่าเอ้ยพีพีรู้สึกยังไงอะไรไม่มีแล้วนะ
หรือด้วยความที่เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีแนะนำพีพีไหมถ้าจะต้องเข้าทางเกลให้น้องเกลตกต้องทำยังไง
ผมว่าถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรคำแนะนำไหนจะช่วยพีพีได้แล้ว
อ๋อ
พีพีแค่ต้องทำใจ
อ๋อ
ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผม
เออได้พักผ่อนเพียงพอเหรอ เอออยากเห็นว่าพีพีขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญนะ
<laughs> ไม่มีครับผม
เออ
แต่ไปชมให้พี่พีไปร้องงูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วนะ
เออพอเข้าไปเออให้ซ้อมเพลงนี้
ผมว่าต่อให้น้องพีพีเนี่ยเขาร้องจนคอแตกมันก็อาจจะ โทษทีนะพีพีนะโอเคโอเค
ตัดเรื่องไม่เหลือใยเลยอ่ะ เออ
ครับผม
มีอะไรอยากอวยพรอะไรน้องเกล
เฮ้ยทุกคนเห็นผมตีกันอย่างนี้ผมคุยกันอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะ
พี่เจมส์มีได้แบบอวยพรส่วนตัวไหมหรือว่าอวยพรน้องเกลไหม
อ๋อจริงๆยังไม่ได้มีโอกาสไปเพราะไม่รู้จะ พูดกับน้องเกลช่องทางไหนอะไรเงี้ยน้องเกลยังเล่น IG ไม่เป็นอะเนาะ
อ่า
<laughs> ครับผมก็จริงๆจริงๆอยากให้น้องเติบโตมาเป็น แบบจริงๆเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาเป็น คนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็คุณภาพคนหนึ่งแล้วก็จริงๆอยากให้น้องได้เติบโตมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องถูกกดดันจากอะไรหรือว่า influence อะไรที่มันมีอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็ แบบว่าเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาดีมาก
จริงๆอยากชวนน้องไปดูคอนเสิร์ตหรือไปซื้อของขวัญให้น้องมา
น้องอาจจะอายุอาจจะไม่เหมาะจะกลัวจะเสี่ยงอาจจะให้น้องแบบว่าดูผ่านไลฟ์ละกันอะไรเงี้ย
อ๋อเสีย มีซื้อของขวัญให้มาเคย
จริงๆไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าจริงๆผมว่าจริงๆน้องน่าจะ มีครบหมดแล้วนะผมคิดว่าน้องน่าจะมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าจริงแต่ถ้ามีโอกาสก็แค่อยากจะไปเล่นด้วยกับน้องเฉยๆเพราะว่า ไปสามแซ่บอีกรอบผมเพิ่งไปมานะพี่
ก็นี่ไงแวะก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตไปซ้อมแวะไปสามแซ่บ
อ๋อก็คือเป็น guest คอนเสิร์ตก็คือเป็นเกล
เออ
ขึ้นมาร้องงูเขียว
เซอร์ไพรส์เลยนะ
กินตับตุ๊กแก
เออหนูจะร้องให้พี่ฟังไหม
ผมยังร้องไม่ได้แต่ผมก็ไปฝึกก่อน
เออ
ตอนนี้ให้พีพีฝึกไปก่อน
เออฝึกไปแต่ว่าร้องไปก็เท่านั้น
ร้องไปก็เท่านั้น
เออ
ใช่
โอเค
แต่งเพลงให้น้องเหรอ ผมแบบ arrangement ดีกว่า Baby Shark เวอร์ชันเจฟ ซาเตอร์อย่างเงี้ย งูเขียวกินตับตุ๊กแกเวอร์ชันเจฟ ซาเตอร์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ครับผม
โอเค
เสนอตัวเอาเวอร์ชันพีพีเหมือนเดิมครับผม
สุดท้ายมีอะไรฝากถึงพี่พีไหมสนามนี้พี่พีไม่ต้องมาแล้ว
ผมว่าพีพีน่าจะรู้แล้วตอนนี้ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกพีพีว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ก็ยังหวังดีเสมอ แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ เรารู้ว่าเราแพ้เราก็นั่งกินน้ำเฉยๆพอ นะครับผมก็ ขอให้พีพีมีวันที่ดีนะครับผม อ๋อไม่ได้ขิงเลยนะก็ปกตินะฮะ
คือพูดเรียบ
ก็พูดเรียบๆพูดเรียบๆพูดเฉยๆอะไรเงี้ยพูดแค่พูดความจริงอะพี่มันไม่ได้ต้องขิงอะไรหรอก